เห็นว่ามันร้องตั้งแต่หกโมงเช้าแล้วเหรอ
น่าจะวิ่งเล่นแล้วตกลงไป
อืม อืม
ระวังไอ้นั่งร้านเลื่อน
น้ำเหนิมเลยนะ
เรียนป่ะ วิ่งวิ่งดิ วิ่งดิ
แม่ แม่
ไม่กัดวะอ่ะของเลยปะโทษ
ระวัง
จะหนีไปไหนแล้ว
เดี๋ยว เนี่ย กัดว่ะ มีผ้าไหมพี่
เนี่ย เกี่ยวกันเลย
มันมัดไม่ได้จ้ะ
เขาไม่ช่วยน่ะ กัดทำไมน่ะ
อ่า ไม่กัดอ่ะ
อืม อืม อืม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 
ครับโอ้โหมันคู่เลยอ่ะ
จับหลังคอ
มีผ้าปะ
อืมพลาดเลย
ผ้าห่อไหม ถึงว่า
เออได้แล้วอ้วนได้แล้วใส่ผ้าแล้ว เนี่ยเรียบร้อย อ่ะขึ้นมาแล้ว ให้มันปล่อยมันพุ่งไปทางไหนมันจะไปกันเรื่องของมันฮะ
จะต้องจะไปทางลงหล่นทางเดิมมันอ่ะ
ไปลูกไป ไปลูก งงงง
นี่ขาเป็นแผล
ฮะ
ขาเป็นแผล
หาเจ็บไป
น่าจะหล่นลงไปอ่ะ
ไปลูกไป
หักมันอ่ะ
อ่า
มันร้องตั้งแต่เช้าแล้ว แล้วมันร้องตลอดไงเหมือนมันจะขึ้นมาแล้วมันขึ้นไม่ได้
แล้วไปเห็นได้ไง
ก็มันได้ยินเสียงร้องก็เดินไปดู
อ๋อมันมันตกลงไป
มันตกตั้งแต่ตอนไหนไม่รู้แต่เมื่อเช้านี้มันร้องร้องตอนเช้า
ไอ้ลูกหมานี่ประมาณเลยลูกเข้าถึงปีแล้วเนี่ย
ไม่ทราบเหมือนกันว่าว่าตัวมันก็ไม่ใหญ่ไม่เท่าไหร่
ลูก อืม
นั่นน่ะมันร้องแล้วก็เดินไปดูก็เห็นมันตกแล้วเราจะช่วยใช่ไหมเอาเชือกกัดลงไปมันก็วิ่งเข้าไปในช่องแล้วให้ช่างลงไปมันก็จะกัด
อืม อืม อ๋อก็เลย
ก็เลยไม่เอาขึ้น
ก็เลยต้องเรียกกู้ภัย
เราเลยต้องอาศัยกู้ภัยนะคะมาช่วยแล้วล่ะ
อืมขอบคุณกู้ภัยก็หน่อยดิ
ขอบคุณนะคะ ทุกคนค่ะที่มาช่วยเอาขึ้นแล้วเหรอ
ขึ้นเรียบร้อยแล้ว
ไอ้อยู่ไหน
แต่มันดุมันกัดอยู่
อืม